ครับผมกราบสวัสดีพี่น้องสุขทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่ผมนะครับได้ลงคลิป ก้อนหน้านี้ไปครับ เกี่ยวกับ พาชม สวนมะนาวที่ปลูกในยางรถยนต์นะครับ ก็มีพ่อพี่น้องเพิ่นก็สอบถามมาว่า ดูแลจังไหนนะครับ ปลูกจังไหนยังค่อย มะนาวยังค่อยดก แบบนี้นะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ในสวนพอดีนะครับ ก็เลยสิมาเว้า คร่าวๆให้พ่อพี่น้องได้รับฟังนะครับ ผม ก่อนอื่นนะพี่น้องนะครับ สายพันธุ์ที่สวนปลูกอยู่ตอนนี้ก็คือ แป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ ที่ปลูกในยางรถยนต์นะครับ แล้วก็มีแป้นลำไผ่นะครับ แต่ <coughs> สองสายพันธุ์นี่แตกต่างกันอย่างหนึ่งนะพี่น้อง นะครับ สำหรับแป้นพิจิตรหนึ่งนี่เป็นพันธุ์ที่ทนโรคนะครับ ทนต่อโรคแข้งเกิดนะครับ โรคแข้งเกิดถือว่าเป็นโรคประจำตัวของมะนาวนะพี่น้องนะครับ ไผปลูกมะนาวเธอไม่เคยเจอโรคแข้งเกิดแสดงว่า เจ้ายังไม่เคยปลูกมะนาวนะครับ แต่ว่า โรคแข้งเกิดเนี่ยส่วนมากนะครับ พันธุ์ที่ติดเร็วที่สุดก็คือแป้นลำไผ่พี่น้องนะครับแป้นลำไผ่นี่ถ้าดูแลบ่ดีเอาบ่อยู่นะพี่น้อง นะครับ ติดโรคแข้งเกิดได้ง่ายนะครับ ปัจจุบันก็เลยพยายามลด จำนวนพันธุ์แป้นลำไผ่ลงนะครับให้เหลือแต่แป้นพิจิตรหนึ่งที่เห็นอยู่อยู่นี่แหละครับแป้นลำไผ่ตอนนี้ก็เหลือบ่บ่ถึงร้อยต้นนะครับ ก็เลยมีแต่แป้นพิจิตรหนึ่งเพราะว่าแป้นพิจิตรหนึ่งก็คือ ข้อดีของมันนะครับบอกถึงข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีเป็นมะนาวที่ ดกนะครับ ออกหน่วยตลอดปีพี่น้องนะครับทนต่อโรคนะครับทนต่อโรคแข้งเกิดนะครับผม เอ่อเฮาปลูกแบบเป็นซี่ถึงที่ ที่เป็นใบถึงแม่งกินใบงี้งอแบบนี้นะครับแต่กับว่าบ่ล่ามเป็นแข้งเกิดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพันธุ์แป้นลำไผ่นี่ถ้าเกิดเจอกินใบแบบนี้นะครับอาจจะล่ามไปเป็นแข้งเกิดได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของเป็นพิจิตรหนึ่งอันที่สองคือดกนะครับอันที่สามนะครับ ออกหน่วยตลอดปีไม่ต้องบังคับนะครับไม่ต้องบังคับให้ออกดอกนะครับ แต่ว่าถ้าบอกถึงข้อดีมันก็มีข้อเสียพี่น้องนะครับข้อเสียของแป้นพิจิตรหนึ่งก็คือว่า นะครับ เปลือกหนาพี่น้องนะครับเปลือกหนานะครับ แล้วก็เม็ดหลายนะฮะ อันนี้คือข้อเสียนะครับ แต่ ก็อย่างที่ว่าแหละครับข้อเสียมันก็ ทุกอย่างต้องมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียสองข้อนี้ถือว่าเปลือกหนาเม็ดหลาย ก็ถูกแทนที่โดยว่าความดกหน่วยใหญ่นะครับ หน่วยใหญ่น้ำหลายน้ำหอมนะครับผมออกหน่วยตลอดปีออกหน่วยง่ายบังคับ ให้ออกนอกฤดูได้ง่ายนะครับ ดูแลก็ง่ายนะพี่น้อง สำหรับพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นที่สวนก็เลย พยายามเก็บแป้นอ่าพยายามขยายแป้นแป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ บัดนี้ลักษณะการปลูกและการดูแลนะครับ ปลูกจังไดดูแลจังไดพี่น้อง สำหรับการปลูกบักนาวนะครับบักนาวนี่ มีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ ปลูกปีแรกก็ได้ผลผลิตเลยนะพี่น้องนะครับ เฮาสิปลูก เริ่มตั้งเฮาปลูกนะครับจนถึงแปดเดือนเฮาก็สิไว้หน่วยชุดแรกนะพี่น้อง จากนั้นก็ พอต่อไว้หน่วยชุดแรกก็นับไปอีกประมาณสามเดือน นะครับนับไปอีกสามเดือนเฮาก็สามารถที่ เก็บผลผลิตได้นั่นหมายความว่าภายในหนึ่งปีนี่เฮาปลูกบักนาวเฮาได้ผลผลิตเลยนะครับผม อันนี้ก็ อันนี้คือข้อดีนะครับ ในการปลูกอยู่สวนนะครับ อ่าให้ปุ๋ยจั่งไหนนะครับ อยู่สวนให้ปุ๋ยสูตรเสมอสิบหกนะครับเดือนละเทื่อพี่น้อง นะครับ ให้ปุ๋ยสูตรเสมอสิบหกเดือนละเทื่อนะครับ บางทีก็บางที่นะครับจะสลับกับขี้งัวนะครับ สลับกับขี้งัวนะครับอันนี้คือทางดินนะครับ ให้น้ำทุกมื้อนะครับถ้าฝนบ่ตกให้น้ำทุกมื้อนะครับต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะครับอย่าให้ขาดน้ำนะครับ แล้วก็ทางใบนะพี่น้องนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราใส่ชีวภาพนะครับ เราก็ฉีดพ่นด้วยน้ำส้มควันไม้นะครับ ผสมกับ อ่าพวกน้ำยาล้างจานซันไลต์นะครับ ในการไล่แมลงในการกำจัดเพลี้ยนะครับผม แล้วก็มีการพ่นน้ำหมักชีวภาพเดือนละเทื่อนะครับ น้ำหมักชีวภาพนั่นก็คือเป็นน้ำหมักที่เฮาหมักจากผลไม้สุกนะพี่น้องนะครับผลไม้สุกเฮาหมักเองเฮาก็พ่นเองนะครับ เดือนละเทื่อนะครับพี่น้อง บัดนี้ ในกรณีที่เฮา ช่วงเฮาเล็งดอกนะครับ เล็งดอกเฮาใส่หยังนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับ บักนาวนะครับพอจะเริ่ม ออกดอกนะครับ เริ่มออกดอกเฮาสิพ่นฮอร์โมนไข่นะครับ ฮอร์โมนฮอร์โมนไข่นี่ที่ซอยขยายตาดอกนะครับ ซอยขยายตาดอกซอยให้ดอกเนี่ย เอ่อผสมพันธุ์เกสรได้ดีนะพี่น้องนะครับเราก็เลยใส่ฮอร์โมนไข่พ่น ตอนก่อนที่ออกดอกนะครับ แล้วก็ อันต่อมานะพี่น้องนะครับ แล้วก็อาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราใส่ในสวนนะครับ ก็คือมีการพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนนี่ <coughs> เราที่พ่นก้อนมะนาวที่ออกดอกนะครับ แล้วก็พ่นหลังจากมะนาวเป็นหน่วยหน่อยนะพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นแคลเซียมโบรอนเนี่ยที่พ่นนะครับ เอาง่ายๆคือประมาณสองเดือนต่อเทื่อหนึ่งนะครับ หรือนะครับช่วงที่มะนาวก่อนมะนาวที่ออกดอกนะครับ พอแต่มะนาวเริ่มใบแก่นะครับเราต้องการให้ออกดอกเราก็มีการ ใส่ปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่เพื่อเร่งนะครับ จากนั้นเราก็พ่นแคลเซียมโบรอนนะพี่น้องนะครับ เพื่อให้มะนาวออกดอกอย่างสมบูรณ์นะครับผม อ่าแล้วก็มีการเสริมด้วยนะครับ แคลเซียมโบรอนปุ๊บก็มีการเสริมด้วยนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบผสมผงชูรสนะครับพ่นก่อนออกดอกพี่น้อง นะครับ ขอควรระวังด้วยพี่น้องนะครับในการพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ หรือผงชูรสบวก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับห้ามพ่นช่วงที่ดอกบานนะพี่น้องนะครับ เพราะว่าอาจจะให้ดอก ร่วงได้นะครับผม แล้วก็ช่วงออกดอกนะครับดอกบานนะครับห้ามพ่นสารเคมีทุกชนิดนะครับ เป็นอย่างคือวางจังนะครับพอถ้าพ่นสารเคมีนะครับเดี๋ยวมันจะไปฆ่าพวกแมลงนะครับพวกผึ้งพวก ตัว สัตว์แมลงต่างๆที่มันจะมาผสมเกสรนะพี่น้องนะครับอยู่สวนก็ดีมีแมลงผสมเกสรก็คือพวกผึ้งนะครับแล้วก็พวก ขี้สูดนะครับบ้านผมเป็นขี้สูดภาคกลางคนอื่นชั้น ชั้นโล่งอย่างประมาณนี้แหละครับ จะไม่แน่ใจซื้อมันนะครับผม อันนี้คือลักษณะของการดูแลก่อนออกดอกนะครับ มันนี้หลังจากที่เริ่มติดหน่วยนะครับเริ่มติดหน่วย หน่วยทออีโปมือขึ้นมานะครับพี่น้องเฮ็ดจังไดแน่นะครับ อันนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องนะครับก็พ่นสารไล่แมลงทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับปุ๋ยก็ให้สูตรสิบหกอย่างเดียวพี่น้องสูตรเสมอสิบหกนะครับ อ่าแนะนำนะครับยี่ห้อที่ดีสุดที่เราใส่อยู่ตอนนี้คือยี่ห้อยาลาพี่น้อง นะครับสำหรับปุ๋ยยี่ห้อยาลานะครับ เอ่อบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับแต่ว่าเป็นยี่ห้อที่รู้สึกว่าใส่แล้วดีดีกว่าทุกยี่ห้อนะครับผมสูตรเสมอสิบหกแล้วก็ข้อเสียของมันก็คือมันถือราคาแพงกว่าทุกยี่ห้อคือว่านะครับ อันนี้คือลักษณะการให้ปุ๋ยนะครับ ให้น้ำด้วยระบบมินิสปริงเกอร์นะครับอยู่สวนนะครับ ก็ต่อจาก submerse นะครับ ต่อกับสาย พี อี นะครับ เอ่อการดูแลคร่าวๆก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะครับ ใครอยากสอบถามเพิ่มเติมยังก็สามารถสอบถามได้นะครับ ก็สรุปง่ายๆพี่น้องนะครับ การปลูกมะนาวอยู่สวนนะครับมะนาวพันธุ์ที่เราปลูกนะครับที่เรา แนะนำให้พ่อพี่น้องมือใหม่นะครับปลูกก็คือพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่งนะพี่น้องนะครับ ข้อดีของแป้นพิจิตรหนึ่งก็คือนะครับเป็นมะนาวที่ ดกหน่วยใหญ่นะครับ ออกหน่วยตลอดปีพี่น้อง นะครับ เอ่อแล้วก็ดูแลง่ายนะครับทนโรคนะครับผม ดูแลง่ายทนโรคนะครับบังคับนอกฤดูก็ง่ายนะครับเฮ็ดให้ออกดอกออกหน่วยง่ายนะพี่น้องนะครับ แล้วก็ <coughs> ข้อเสียก็มีพี่น้อง ทุกอย่างมีข้อดีก็มีข้อเสียข้อเสียของแป้นพิจิตรหนึ่งก็คือ มันสิเปลือกหนาจักหน่อยพี่น้องนะครับเปลือกหนาแต่ว่าอ่าแล้วก็ เม็ดหลายพี่น้องนะครับ แต่สำหรับถ้าเกิดช่วงมะนาวราคาแพงแบบนี้พี่น้อง ขายได้เบิดเด้อครับตอนนี้แม่ค้ามารับอยู่สวนก็ โลละยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทนะพี่น้องนะครับช่วงมะนาวแพงช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ บัดนี้การดูแลนะครับ ที่สวนนี่ก็คือ เอาเอาระบบน้ำกันนะครับ สรุปนะครับน้ำนี่คือให้น้ำแบบมินิสปริงเกอร์นะพี่น้องให้น้ำมื้อละเทื่อนะครับ เช้าหรือแลงก็ได้พี่น้องนะครับ หรือจะให้ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแล้วแต่ ห้องที่ มีเวลาว่างนะครับ ก็ต่อจากซับปั๊ม submerse นะครับ เข้าสาย พี อี นะครับ ใส่หัวมินิสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ นี่ครับ หัวมินิสปริงเกอร์ ต่อสาย พี อี การให้ปุ๋ยก็คืออยู่สวนใส่ ช่วงดูแลปกตินะครับก็ให้ปุ๋ยสูตรเสมอสิบหกนะครับ เดือนละเทื่อพี่น้องนะครับ อัตราส่วนก็นะครับถ้าเทียบง่ายๆถ้าบักนาวต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ให้ต้นละ สองกำมือนะพี่น้องต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดละอ่าช่วงปลูกหนึ่งเดือนถึงสี่เดือนนะครับ ให้ให้แค่ต้นละครึ่งกำมือนะพี่น้องนะครับ หลังจากห้าเดือนก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งกำมือนะครับพอเข้าเดือนที่แปดก็เริ่มให้สองกำมือมาตลอดนะครับผม บัดนี้ช่วง ที่เราจะบังคับให้ออกดอกนะครับก่อนออกดอกนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ อ่าจะเป็นปุ๋ยที่ช่วยเร่งดอกกระตุ้นให้ ออกดอกนะครับ แล้วก็หลังจากใส่ปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่แล้วก็ให้พี่น้องนะครับ พ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ นะครับพ่นแคลเซียมโบรอน ไปหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จากนั้นก็พ่นด้วย เอ็ม ร้อยห้าสิบผสมผงชูรสนะครับ อีกหนึ่งรอบนะพี่น้องนะครับ อาจจะเว้นห่างกันประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งนะครับพ่นแคลเซียมโบรอนก่อนแล้วก็มาพ่น เอ่อผงชูรสผสม เอ็ม ร้อยห้าสิบก้อนนะครับ เพื่อกระตุ้นให้การออกดอกนะครับ หลังจากที่ออกดอกพี่น้องเริ่มออกดอกนะครับ หลังจากที่เริ่มออกดอก ห้ามพ่น สารทุกชนิดนะพี่น้องนะครับ ห้ามพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่าช่วงดอกบานนี่ก็คือ ที่มี แมลงมาผสมเกสรพี่น้องนะครับ ถ้าเราไปพ่นสารหรือพ่น สารเคมีนะครับ ตอนนั้นอาจจะ เฮ็ดให้การผสมเกสรบ่สมบูรณ์เฮ็ดให้บักนาวบ่ติดหน่วยก็ได้นะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้คือลักษณะของการ ดูแลขาวๆนะครับ หลังจากเริ่มติดหน่วยนะครับ พอตรงหน่วยเริ่มเริ่มใหญ่ทอใหญ่ก็หัวไม้ขีดจักหน่อยนะพี่น้อง ก็พ่นแคลเซียมโบรอนอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าแคลเซียมโบรอนมันจะช่วยขยายเซลล์ครับให้หน่วยนี่สมบูรณ์นะครับ พี่น้อง นะครับ อัตราส่วนในการใส่ก็ตามข้างฉลากขวดนะครับ ที่เขากำหนดมานะครับ พี่น้อง อันนี้คือลักษณะการดูแลจากนั้นก็ ดูแลปกติพี่น้องนะครับ พ่นน้ำส้มควันไม้นะครับ ผสมนะครับ ผสมนะครับ ผงซักฟอกแล้วก็ซันไลต์นะครับ อาทิตย์ละเทื่อนะครับ เพื่อไล่พวกแมลงนะครับ บ่ให้แมลงมากิน ยอดมากิน น้ำเลี้ยงของหน่วยนะพี่น้องนะครับ แต่ว่าปลูกแบบอินทรีย์นะครับ พี่น้องต้องทำใจหน่อยนะครับ ใบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใบบ่สวยแล้วครับ ถ้าเฮ็ดกิ่งพันธุ์ขายก็คือ ก็ถ้าลูกค้าที่เข้าใจก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าบ่เข้าใจเห็นใบบ่งามก็เพิ่นก็บ่อยากซื้อนะครับ แต่ว่าอยู่สวนก็บ่ได้สนใจเรื่องนั้นเพราะว่า เรามุ่งเน้นในทางอินทรีย์แล้วก็เลย ปล่อยครับ เพราะว่าเราเอาหน่วยมันนะครับ แต่ก็มีลูกค้าเพิ่นสั่ง นะครับ สั่งกิ่งตอนเราก็ตอนให้นะพี่น้องนี่ครับ ตอนให้คือกัน นะครับ อันนี้คือลักษณะการดูแลคร่าวๆนะครับ แต่บางท่านอาจจะถามว่าอ้าวถ้าเกิดอินทรีย์แล้วมันเอาอยู่ ถ้าเกิดอยากใส่เคมีใส่ตัวใดแน่นะครับ พี่น้อง อันนี้ผมแนะนำคร่าวๆนะครับผมก็เคยใส่มานะครับ ก็บ่ปิดบังนะครับ ในการกำจัดหนอนนะครับ ศัตรูหลักของมะนาวเนี่ยหนอนชอนใบนะพี่น้อง ให้พ่นกันโดยอะบาเมกตินนะพี่น้องนะครับ แต่หนอนชอนใบอยู่สวนเนี่ยปล่อยเลยครับ ก็คือพ่นน้ำส้มควันไม้ อยู่บ่อยู่ก็ช่างมันนะครับ ประเภทหนอนนะครับ เคมีให้ใส่อะบาเมกตินนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกแมลงปีกแข็งนะครับ แมลงปีกแข็งไม่ว่าจะเป็น แมงสางงอบนะครับ แมง สางคอมนะครับ ก็ ให้ใส่คาร์โบซัลแฟนนะพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกเพลี้ยนะครับกำจัดเพลี้ยเพลี้ยไฟไล่แดงแมลงปากดูดนะพี่น้อง ใส่ไพรีดาเบนนะพี่น้องไพรีดาเบนนะครับ อันนี้คือลักษณะการ สารที่ เป็นสารเคมีนะครับ ที่ผมเคยใส่มานะครับแต่ตอนนี้ไม่ใส่แล้วนะครับ ตอนนี้ใส่น้ำส้มควันไม้ นะครับ ผสม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กับน้ำยาล้างจานนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะพี่น้องมาบอกสู่กันฟังนะครับ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดคักกว่านี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ หรือนะครับ ใครที่อยากมาเบิ่งสวนนะครับใครอยากเรียนรู้นะครับ ถ้ามาเบิ่งก็สิได้คำอธิบายที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ พี่น้องก็ยินดีนะครับ สวนก็อยู่ บ้านหินกองนะครับหมู่สี่ตำบลป่าบางนาวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องนะครับ ก็จะในขอบคุณหลายติดตามนะครับ ผม ใครสนใจสิเรียนรู้นะครับ การปลูกบักนาวโดยยางรถยนต์นะครับ พี่น้อง ก็เชิญนะครับผม นะครับ ขอบคุณหลายติดตามครับ สวัสดีครับผม